สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับเป็นประจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับทางชั้นเรียนจะเป็นแบบไลฟ์สดนะครับตอนนี้เราเจอกัน เวลา สิบแปดนาฬิกาของทุกวันนะครับส่วนทาง Channel YouTube ก็จะเป็นแบบ อ่า เป็นแบบคลิปนะครับที่ทำเอาจากไลฟ์สดเนี่ย เอาไปอัพลงคลิปจะพบกันตอน เจ็ดโมงเช้านะครับของทุกๆวันนะครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ทั้งทางชั้นเรียน แล้วก็ทาง Channel YouTube แล้วก็ทางเพจด้วยนะครับทางเพจก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ สักครู่นะครับ เอ่อก็มีการแนะนำว่าทำไมผมไม่ทำผ่านเพจไปเลยนะครับคืออย่างนี้ครับผมอธิบายก่อนว่า เวลาที่ผมไลฟ์สดผ่านชั้นเรียนเนี่ยนะครับผ่านชั้นเรียนเนี่ย ข้อแรกคือ การรีวิวเลขกลุ่มสี่ตัวที่ที่เจอกันเนี่ยนะครับการรีวิวเลขกลุ่มสี่ตัวเนี่ยมันเป็นกลุ่มที่ถ้าเกิดว่าทุกคนน่ะได้ในชั้นเรียนเนี่ยได้เรียนกันมาแล้วนะครับก็จะมีเรื่องของตำแหน่งเรื่องของอ่า เรื่องของตำแหน่งเรื่องของพื้นฐานทั้งหมดมาหมดแล้วและนี่คือการรีวิวการรีวิวนี่คือจริงๆแล้วถ้าเกิดในชั้นเรียนเนี่ยก็จะมีการรีวิวบางเลขบางเลขเพราะว่าเราเรียนเนื้อหากันเต็มไปหมดนะมันจะมีแค่ตัวอย่าง แต่พอเรามารีวิวข้างนอกตั้งแต่เลขสองตัวเลขสามตัวที่ผมเอามารีวิวข้างนอกเนี่ยมันเหมือนเป็นการขยายความซึ่งถ้าเกิดว่า เอาเวลาที่เรียนในชั้นเรียนเนี่ยมาเรียนมันจะไม่พอ นะครับก็เลยมาทำขยายแล้วคราวนี้ผมก็คิดว่าไอ้ไอ้รีวิวเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่สามารถนำมา อ่าส่งต่อ คือมันไม่ได้เอาเนื้อหาที่เราเรียนทั้งหมดอะเอามาเอามาบอกคนอื่นนะมันเป็นเนื้อหาที่เออใครอยากรู้ว่ามันมายังไงก็ต้องมาดูอันนี้อย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าพอมันเป็นเนื้อหาที่ อ่า ที่มันไม่ได้เป็นลงลึกอ่ะมันก็เหมือนมาพูดให้ฟังว่าอ๋ออย่างงี้งี้งี้อะไรเงี้ยมันเหมือนปลายปลายเหตุแล้วก็สามารถคุยได้เอามาเหมือนว่าเป็นแนวทางให้คนอื่นได้ด้วยอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าอยากรู้ว่าที่มายังไงอะไรเงี้ยมันต้องมาเรียนเพราะฉะนั้น ที่ผมมาไลฟ์ในเนี้ยนะครับก็เพราะว่าหนึ่งเลยเออ มันก็เป็นต้นหลักมันมาจากชั้นเรียนอยากให้ทุกคนในชั้นเรียนได้รับรู้เรื่องนี้การรีวิวแบบนี้ก่อนนะครับสอง ในชั้นเรียนจะไม่ค่อยคือจะไม่จะมีจำนวนผู้เรียนน้อยนะครับแล้ว แล้วผู้เรียนก็ส่วนใหญ่ก็มักจะทำงานและทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วพอเอ้ยมัน ครูมาไลฟ์เนี่ย จำนวนน้อยแล้วคนที่ เวลาน้อยเนี่ยมันก็เลยคนอ่ะจะน้อยเพราะฉะนั้นมันจะไม่ค่อยมีคำถาม นึกภาพออกใช่ไหมครับ เพราะไม่มีคำถามผมสามารถจะพูดได้เรื่อยๆ ทำไมบางคนถ้าเกิดผมพูดในเพจเนี่ย ผมจะเหมือนตอบตอบคำถามอะไรพวกนี้มันจะเยอะ ซึ่งส่วนตัวผมเป็นคนมีความรู้สึกว่า ผมไม่อยากตอบแบบนั้นน่ะ <laughs> ผมเคยทำอยู่ช่วงนึงผมรู้สึกแบบ เออ มันเยอะ มันจะไม่ได้เนื้อหาแบบ มันจะได้พูดยาว ไม่ได้พูดตามที่ตัวเองตั้งใจไว้อะไรเงี้ย ก็ต้องกราบขออภัยนะครับ ว่าที่เออคงยังไม่ทำไลฟ์สด แต่ว่า อนาคต อีกสักสักหน่อยแล้วกัน <laughs> อาจจะทำนะ แต่ส่วนใหญ่ก็ให้เกียรติคนในชั้นเรียนก่อนนะครับอ่ะขอบคุณนะครับที่ทักทายกันเข้ามานะครับในในเพจนะครับอ่ะคราวนี้มาดูกัน เลขกลุ่มนี้ก็เป็นเลขกลุ่มที่ขอกันเข้ามานะครับ ขอกันเข้ามา อันเนี้ยเป็นเลขกลุ่มที่ขอมาทาง Channel YouTube นะ ผมก็จะมีแทรกๆให้บ้างนะครับ พอบางท่านก็ขอมานานแล้วก็เดี๋ยวจัดให้นะครับ วันนี้เป็น เก้าสามสองเก้า อ่าผมตั้งชื่อพอดีว่าชื่อมันยาวมันจะ ชื่อมันยาว แต่ว่าชื่อในในโพสต์นะมันอาจจะดูสั้นๆนะครับ ชื่อของกลุ่มนี้ก็คือไอเดีย ผมตั้งชื่อไอเดียผู้ปราดเปรียวจริงๆผมจะตั้งชื่อไอเดียของผู้ปราดเปรียวแต่มันยาวพอมันยาวปุ๊บมันก็จะ จะบอกว่าไงเดียพอมันยาวมันจะมันจะเกินที่ผมทำไว้อะ มันจะเกินโฆษณาเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าป้ายข้างหน้ามันเกินมันจะไม่สวยไงผมก็เลยตัดออกไปนิดนึง <laughs> นะครับต้องกราบขออภัยด้วยมันอาจจะชื่อไม่ตรงก็คือไอเดียของผู้ปราดเปรียว ภาพรวมนะ แต่เอาจริงๆเนี่ยที่ผมตั้งชื่อเนี่ย ผมไม่ได้อยากเอาให้แค่ เราจำเวลาที่ผมรีวิวไม่ได้จำแค่ตั้งชื่อนะ ให้เราพยายามเอออาจจะแบบมีมุมนั่นนี้หน่อยแต่พอเข้ามาฟังเนื้อในแล้วก็เอาไปตีความหรือว่าเอาไปศึกษากันต่อยอดด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะเอาแค่มุมนี้เราไปพูดกันอะไรเงี้ยนะ ก็ ลองฟังให้ครบก่อน นะครับอ่ะโอเค เริ่มจากอันนี้ผมขอเริ่มจากด้านหน้าก่อนแล้วกัน วันนี้นะแปลกๆนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเลขกลุ่มเนี้ย มันมีสามสองไง ผมเคยพูดกลุ่มที่เคยมีสามสองพูดเยอะไปแล้วล่ะก็ใครอยากดูก็ไปดูนะครับด้านหน้าแต่พอนี้เป็น เก้าสามสองเก้า ผมชอบสไตล์ของเลขนี้ตรงที่ว่าหนึ่งเขาดูปราดเปรียว บุคลิกที่ผมตั้งชื่อเขาดูปราดเปรียวเขาดูคล่องตัวเขาดู ดูดู smart อะดูเท่ ดูมีความเป็นตัวเองและมีความอบอุ่นอยู่ไกลๆผมว่าสไตล์แบบนี้มันถึงแม้จะมีเก้าสองตัวนะผมว่ามันก็ดูดึงดูด ส่วนตัวผมนะคนอื่นจะบอกไงไม่รู้แต่สำหรับผมผมว่ามันดูดึงดูดดีนะมีความคล่องตัวมีความเท่มีความ smart ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงนะครับมีแล้วมีความอบอุ่นนิดๆอยู่ในนั้น จะมีความ มันเป็นสไตล์ของวัยรุ่น วัยรุ่นยุคใหม่ นะครับหรือไม่ก็เป็นวัยคนที่อยู่ในช่วงวัยรุ่น หรือใครที่ไม่อยากจะดูแก่มากเกินไป เป็นสไตล์อย่างนั้นอ่ะเหมือนนักกีฬาที่ ดูดูมีบุคลิกที่ดูดูดีด้วยแต่งตัวดีด้วยนิดนึงนะครับอ่าออกแบบแมนๆหน่อยแบบ sport girl หน่อยเหมือนคุณเบเบ้อย่างเงี้ยสไตล์คล้ายๆคุณเบเบ้ซึ่งก็มีความน่ารักอ่อนโยนอยู่ในนั้นด้วย ผมมองว่าเออบุคลิกสไตล์เนี่ยก็น่าจะดูดึงดูด ได้เช่นกัน แต่ก็แล้วแต่คนชอบบางคนไม่ชอบแบบคล่องๆไงบางคนไม่ชอบแบบมันจะดูแข็งๆไปไหมแต่ผมว่าไม่แข็งหรอก ส่วนตัวนะยิ่งถ้าใครอยากเข้าใจมุม เลขกลุ่มเนี่ยที่มันลึกนะครับก็ไปดูที่สามสองเก้าที่ผมแยกไปต่างหากอันที่พอมันมีเก้าสามแล้วหรือไปดูที่สองสามเก้าด้วยก็ได้ สามสองเก้าแล้วก็สองสามเก้านะเพราะว่า กลุ่มเลขนี้มันมาจากเลขสามตัวนี้สามารถมองได้สองด้านนะครับอ๋อลืมออกไปแล้วก็ถ้าเป็นเลขคู่นะคู่นี้ก็จะมีสามเก้าสามใช่ไหมอ่าสามสองแล้วก็สองเก้ามีสามคู่นะครับ เก้าสาม สามสองแล้วก็สองเก้า เก้าสาม สามเก้าก็ไปดูได้สองสาม สามสองนะก็ไปดูได้แล้วก็สองเก้า เก้าสองถ้าใครอยากจะแยกดูเลขคู่นะ นะครับกราบขออภัยตอนเข้าไม่ได้พูดถึงนะครับ ถ้าด้านหน้าเมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับบุคลิกก็จะประมาณนี้ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ ผมว่ามันดูดึงดูดดีนะ เออผมชอบสไตล์ผมชอบสไตล์แบบเท่ๆ นะเท่ๆดูเข้าถึงได้แล้วก็ดูเป็นมิตร เอ่อคนที่มีเลขสามอ่ะสิ่งที่อยู่แถวแถวแถวหน้าหน้าอย่างแรกเลยเขาดูจริงใจ เขาจะดูจริงใจ ระดับหนึ่งเลย คือเขาดูแบบเปิดเผยอ่ะ แล้วสองสามเขามีตรงนั้นน่ะ นึกออกไหม ในในคำทำนายของอาจารย์หลายๆท่านนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีคำว่าดูจริงใจดูเข้าถึงคนง่ายอยู่ตลอดเพราะว่าเลขสองคืออะไรของความอ่อนโยนสำหรับผมนะบุคลิกสามคือความดูเป็นมิตรดูเข้าสนุกสนานเฮฮา เข้ากับคนอื่นได้อะไรอย่างเงี้ย อืมนั่นแหละมันถึงเรียกว่าเป็นเลขบางคนมองว่าเป็นเลขเสน่ห์อยากรู้ว่าเสน่ห์ของสไตล์ของสองสามเป็นยังไงก็สไตล์แบบนี้ครับดูอ่อนโยนแล้วก็ดูเข้าถึงคนอื่นได้ง่าย อืมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าสองสาม สามสองมันจะต้องเป็นคนเจ้าชู้ทั้งหมดนะแต่แค่สไตล์แบบนี้มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นส่วนชัดเจนว่าคนเจ้าชู้มันเข้าหาคนเก่งไง นึกออกไหมก็สไตล์แบบเนี้ยแต่ไม่ได้จำเป็นว่าเลขนี้จะเป็นคนเจ้าชู้นะ ผมบอกไว้ก่อนไม่จำเป็นไม่จำเป็นเลย นะครับ แล้วก็ยิ่งเป็นสองแล้วมันกลุ่มนี้มีสองเก้าอยู่ท้ายคือเขามีความเป็นตัวเองสูง แต่งตัวแต่งอะไรก็จะแบบเหมือน ผมชอบ ก็จะบอกว่าเซอร์ก็ไม่ได้นะแต่ว่าเขาดูสะอาดไง มีความเป็นตัวเองแหละก็ดูสะอาดสะอ้านดีแล้วมันเป็นสองสามแล้วมันเป็นสามเก้ามีความคล่องตัวมองเห็นปุ๊บโอ้คนนี้ ดูสุขภาพดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะนี่คือแถวหน้าๆนะ ถ้าใครมีแถวหน้าก็ก็ถือว่าโอเคนะส่วนตัวผมชอบเหมือนกันกลุ่มนี้ผมก็ชอบนะครับเรื่องบุคลิกเรื่องอะไรดูคล่องตัวดี อาจจะเป็นคนค่อยๆคือเป็นคนอาจจะดูพูดจาผงผางนิดนึง มีความเป็นตัวเองสูงอยากพูดอะไรก็พูดอะไรเงี้ยอาจจะมีจุด drop ตรงบุคลิกแบบเออพูดอะไรก็พูดอ่ะพูดไปเลยอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ใช่แบบว่าพูดไม่คิดนะมันก็ต้องไปดูเลขท้ายด้วยเพราะไอ้เรื่องของความคิดหรืออะไรพวกนี้มันต้องไปอยู่ท้ายไงแต่นี่คือเฉพาะด้านหน้านะครับ หลายคนมองว่าเออเมื่อ เมื่อวันก่อนเมื่อวานวันก่อนนะครับลูกศิษย์เกิดทักกันเข้ามาคุยว่าเอ้ยถ้าเลขพวกนี้มันมันมีผลกับด้านหลังด้วยไหม ส่วนตัวนะผมมองว่าก็มีนะแต่มันน้อยไง ส่วนใหญ่เราก็มองเป็นเรื่องตำแหน่งอย่างที่เราเรียนไปในชั้นเรียนก่อนนะครับ ตำแหน่งก็ต้องมาก่อน ส่วนถามว่ามันจะมีผลกับด้านหลังไหมมันก็มีอ่ะแต่น้อยมากนานๆนานๆนานๆคือร้อยครั้งอาจจะมีสักสองสามครั้งอะไรเงี้ยมันจะมีบ้าง นะครับ อ่ะโอเค นี่คือด้านหน้าส่วนด้านหลัง เราก็ต้องแยกเป็นตำแหน่งตำแหน่งไปสุดท้ายตัวตนเป็นเลขเก้า คนที่มีตัวตนเป็นเลขเก้าส่วนใหญ่แล้วก็มักมีความแบบ มีอิสระในตัวเองชอบความแตกต่าง ชอบอะไรใหม่ๆชอบแสวงหาสิ่งใหม่ๆเพราะฉะนั้นสำหรับคนเลขเก้าท้ายมักจะไม่ค่อยตัน เป็นคนที่ทำอะไรได้เรื่อยๆ นะครับแต่ข้อเสียคือมีความเป็นตัวเองสูงไง สูงมากไม่ค่อย คือฟังนะแต่ไม่ค่อยทำตามใครเพราะมีความรู้สึกว่าการตามมัน มันดูไม่เป็นมันดูไม่ไม่ตอบโจทย์ตัวเอง แต่ก็ยังดีกว่าเลขหกนะอย่างเมื่อวานมีเลขหกใช่ไหมแต่ดีกว่าหกตรงที่ว่า มันไม่เป็นตัวเองจนมากเกินไปอ่ะมันรู้ว่าถ้าเกิดเป็นตัวเองมากมันอาจจะเฮ้ย ถ้าเรายึดเอาแต่ตัวเองมากมันอาจจะหาทางออกอื่นไม่ได้ก็ลองฟังอย่างอื่นดูด้วยเพราะฉะนั้นคนมีเลขเก้าจึงเป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดต่าง มีคนมีเนี่ยมี มีความเป็นตัวเองที่ดูต่างจากคนอื่นนะ ก็คือมันไม่เป็นตัวเองมากแล้วฟังอะไรก็ฟังอยู่ก็คือมัน พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงได้ นะครับแต่การเปลี่ยนแปลงของเลขเก้าเนี่ยจะเด่นกว่าเลขแปดเลขแปดคือมันขยับได้หมดใช่ไหมแต่เลขเก้าคือ ขยับในเฉพาะทางที่ไปได้ ไปไม่ได้ไม่ไป ข้อดีของเลขเก้านะไปไม่ได้ไม่ไปแต่ถ้าไปไปได้คือคือจะไป นึกออกไหมมันก็ <laughs> บางคนอาจจะงงนะคือไปไม่ได้เนี่ยไม่ไป แต่ถ้าทางไหนไปได้ไป มันก็เลยกลายเป็นคนที่แบบประมาณว่า จะให้อยู่นิ่งๆคิดแบบนิ่งๆเนี่ยไม่ค่อยได้ อ่ามันก็จะมีข้อด้อยคือมันอาจจะไม่ค่อยได้มันจะคิดไปเรื่อยอะไรเงี้ยแต่โชคดีที่ความคิดหรืออะไรที่มันเป็นตัวตนว่ามักจะไปในทางที่โอเคเป็นทางออกเสมอ นะครับ ตำแหน่งต่อมาเป็นเลขสอง เลขสองแนวคิดของคนเลขสองมักจะเป็นแนวคิดที่ค่อนข้างจะเข้าอกเข้าใจมีจินตนาการแล้วก็ เข้าเข้าใจไหมนี่หมายถึง คนอื่นด้วยนะอืมคนอื่นด้วยเข้าเข้าใจในตัวเองแล้วเข้าเข้าใจคนอื่นแล้วก็มีจินตนาการที่สามารถจะปลดปล่อย ออกมาได้อย่าง เยอะแยะเหมือนกันแต่ก็คือเป็นแนวของตัวเองหน่อย บางคนก็บอกว่าเออออกแนวเพ้อฝันเลขสองนะครับแนวคิดชอบเพ้อฝันชอบนู่นนี่นะเขาเป็นคนที่มีจินตนาการค่อนข้างดี แต่จินตนาการนั้นก็เหมือนกับแบบไม่ได้ไม่ได้เวอร์วังอลังการแบบเลขหกหรือเลขเก้าเองนะครับแต่ว่าเป็น จินตนาการที่ออกเชิงแบบเข้าใจได้ รับรู้ได้ ว่าอ๋อเนี่ยมันเออแบบนี้ทำได้นะอ๋อแบบนี้นี่เองอ่ามันเป็นแนวคิดที่แล้วยิ่งมาเป็นคนท้ายเลขเก้าปุ๊บ แนวคิดมันดูยิ่งแปลกใหม่แต่สัมผัสได้อะ ถึงจะรู้ว่าอ๋อคนนี้เขามีความรู้สึกเป็นคนประมาณนี้นะแต่ว่าเออ ก็เหมือนคุยรู้เรื่อง อืมเข้าใจได้ตัดสินใจอะไรก็อยู่ในหลักของเหตุและผลอยู่บ้าง เพราะสำหรับผมเลขสองก็คือ ดาวจันทร์เนาะจะเป็นลักษณะของธาตุดินในในของคนไทยผมมีความรู้สึกว่าเออมันจับต้องได้อะ ความคิดหรือจินตนาการที่เขาดูฟุ้งฟุ้งเฟ้อเฟ้อหรือว่าจากเลขเก้าเนี่ย พอมาเจอกับเลขสองมันจับต้องได้ แต่มันก็จะมีจุดด้อยคือถ้าเกิดว่าเขาสนใจหรือว่าเขา มองใครอยู่ หรือยังมีจุดโฟกัสอยู่นะ เขามักจะ โฟกัสกับสิ่งนั้นด้วยเสมอ เขาจะกลายเป็นแบบเหมือนเป็นห่วงเป็นใยในในคนคนนั้นหรือสิ่งสิ่งนั้น อยู่ด้วยเสมอ นะครับอย่างเช่น บางคนจะคิดว่าเออมันเป็นเลขบางคนบอกว่ามันจะมีคำทำนายเกี่ยวกับเลขของศิลปินอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่สำหรับผมเนี่ยมันไม่ใช่เชิงศิลปินทั้งหมดมันหมายถึงว่าเวลาที่เขาสนใจจะทำอะไรเขาจะใส่ใจกับสิ่งนั้น เป็นพิเศษ แล้วก็ใส่ใจในในแบบว่า เป็นแนวของตัวเอง นึกออกไหมครับเป็นแนวของตัวเองเป็นแนวที่แบบเออสมมุติอ่ะผมผม คนคนนี้คนสองเก้าท้ายนะ อ่า อยากจะดูแลใครสักคน นะครับอยากจะดูแลใครสักคน คนสองเก้าท้ายมักจะดูแลได้ดีกว่าเลขอื่น นึกภาพออกไหม เพราะว่าเขาจะเป็นแนวทางแปลกใหม่แล้วก็ทนุถนอมคนได้ เมื่อเช้ามีในประเด็นของเลขในไลน์กลุ่มนะ จะมีเลขหนึ่งที่มีมีท่านหนึ่งบอกไว้ว่าเลขนี้เป็นกลุ่มของแพทย์พยาบาลเหรอ ก็ได้นะ ก็อย่างที่ผมอธิบายไปมันก็ได้เหมือนกัน แต่มันก็เป็นอีกมุมหนึ่งไง มีแนวทางใหม่ๆในการดูแลซึ่งมันทำให้คนที่อยู่ด้วยไม่เบื่อ แต่เขาจะใส่ใจเฉพาะคนที่เขาอยากจะใส่ใจไง นึกออกใช่ไหมแต่ไอ้กลุ่มที่เขาพูดถึงเมื่อเช้ามันจะมีอีกเลขหนึ่งที่ทำให้มันอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองอะไรเงี้ย แต่นี้ไม่ใช่นะครับอันนี้คือมุมแบบเนี้ยมันก็แบ่งเป็นสองแง่มุมว่าโอ้ นอกจากจะมองเป็นคนจินตนาการแล้วก็สามารถ มันไม่ฟุ้งอ่ะ นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ เมื่อกี้เจอคำถามเข้ามาในชั้นเรียน เดี๋ยวผมตอบให้นะครับ อ่ะ โอเค นะครับ นี่คือ แนวคิดไอเดียความเป็นตัวตนของเขาประมาณนี้ แล้วตำแหน่งต่อมา ตำแหน่งที่เขาจะนำ สิ่งที่เป็นเขาเนี่ยไปนำเสนอคนอื่น เขามักจะทำได้ดีเพราะมันเป็นเลขสาม เขากล้าที่จะเอาไอเดียเนี้ยไปนำเสนอ สิ่งที่เขาเป็น เขากล้าที่จะรับผิดชอบ ใน ในสิ่งที่เขาคิดได้ แล้วก็ในสิ่งที่ สมมุติว่าเขาอยากจะรับผิดชอบใครสักคนหนึ่ง อ่า สมมุตินะ อยากจะ take care ใครสักคนหนึ่ง มันมีเลขสามอยู่แถวในแนวคิดแบบนี้ คือเขาสามารถเข้าไป take care ได้เลย เขาจะเปิดใจกว้าง เป็นคนที่ค่อนข้างจะเปิดใจกว้างสำหรับคนที่เขาใส่ใจ พอสมควร นะครับ พอสมควร ยิ่งถ้ากลุ่มคนกลุ่มเลขนี้นะครับ มี มีความแบบ เขาเรียกว่าอะไร มีความแบบ เอ่อ มีความ จะบอกว่าความ มีไมตรีอ่ะ ยิ่งเป็นคนดีแล้วมีไมตรีจิตที่ดีอ่ะ มันยิ่งเข้าถึงคนได้ง่าย สามสองเก้านะ อ่า ไอเดียของคนเนี้ยมันจะแบบเข้าถึงคนเนี้ย แล้วถ้าเกิดว่าไปในทางศิลปะ อันนี้มีคำถามว่าไอเดียเนี่ยเป็นยังไง ถ้าถ้าเกิดไปในทางศิลปะของสำหรับคนสามสองเก้านะ มันก็ยิ่งทำให้เวลาที่เขาวาดภาพอะไรออกมา มันทำให้เข้าถึงคนได้แบบโอเค มันถึงเป็นเลขที่บางคนก็มักจะให้เป็นทางศิลปะ เพราะว่าสองมันคือ มองภาพของผู้อื่นด้วย อืม นะครับ มันมองภาพของผู้อื่นด้วยว่า เอ้ย คนเขาจะมองภาพออกเรามาจะเข้าใจไหม ตีความได้ไหม ส่วนใหญ่แล้วเราเห็นศิลปินที่เป็นสามสองเก้านะ แล้ววาดภาพเราจะเข้าใจได้ เอ้ย ทั้งสวย ทั้งสื่อได้ดี ทั้งเหมือนกับแบบเหมือนเราได้อ่าน เห็นภาพก็จริง แต่ว่าเป็น เป็นภาพ สมมติภาพสีภาพอะไรเงี้ย เป็น ภาพวาดเงี้ย อืม เรากลับเข้าใจในสิ่งที่เขาจะสื่อได้ง่าย คือเขาไม่ เขาไม่ใช่ศิลปะเชิง สำหรับผมนะ เขาไม่ใช่ศิลปะเชิง แอบสแต็ก อะ คือไม่มีที่มาที่ไปคืออะไรเงี้ย มันไม่ แอบสแต็ก ไง นะครับ ก็คือเป็นภาพที่เข้าใจได้ สื่อได้ เป็นภาพเล่าเรื่องราวได้ ถึงอาจจะดูมีความสวยงาม อาจจะมีภาพที่มันแบบ เออ มันดูแบบเชิงศิลปะหน่อยอะ ที่มันแบบ เออ อาจจะไม่ใช่ภาพเหมือนภาพถ่ายอะไรเงี้ย แต่ก็ ดูแล้วปุ๊บเข้าใจเลย อืม แล้วก็เข้าถึง เข้าถึงคนที่มาดูชมงานได้ง่ายนะครับ อ่ะ แล้วคราวนี้มันมีคำถามแทรกนะ ผมจะให้เทียบกันระหว่าง สองเก้ากับหกเก้า ผมเคยพูดในชั้นเรียนว่า สองเก้า หกเก้า เป็นคนที่มีไอเดียเหมือนกัน คือ หกเก้า เนี่ย คำว่าไอเดีย หกเก้า คือมันจะมีความเป็นตัวเองสูง คนอื่นไม่จำเป็นต้องเข้าใจ แต่ฉันจะเข้าใจแบบเนี้ย ผมจะมองว่าไอ้สามหกเก้ามันจะดูแอบสแต็กกว่า มันเป็นตัวเขาอ่ะ เขาไม่ได้สนใจว่าใครจะสนหรือเปล่าว่าไอ้สิ่งที่เขากำลังคิดกำลังทำมันเป็นยังไง แต่แต่ในชั้นเรียนถามว่าอันไหนล้ำกว่ากัน ถ้าพูดความล้ำผมชอบสามหกเก้ามันล้ำกว่านะ แต่ต้องดูว่างานของคุณหรือสิ่งที่คุณเป็นน่ะ คุณต้องการความล้ำแบบไหน ล้ำแบบคนอื่น รู้เรื่องด้วย หรือล้ำแบบคนอื่นไม่รู้เรื่อง ถ้าไม่รู้เรื่องคุณต้องมีความเป็นตัวเองสูงๆอ่ะ คือแบบว่าคุณต้องเชื่อมั่นอ่ะ อย่างของอาจารย์เฉลิมชัย ภาพวาดของอาจารย์เฉลิมชัยขออนุญาต ขออนุญาตอาจารย์นะครับ ขอเอ่ยชื่อ ผมว่าเป็นแบบสามสองเก้ามากกว่า ในมุมผมนะ คือแกวาดออกมาสวยพลิ้งเลย แต่เข้าใจในสิ่งที่แกวาดว่าแกวาดอะไร แต่ถ้าเป็นสามหกเก้าอาจจะเป็นภาพเชิงแบบ อะไรก็ไม่รู้ต้องตีความอีกชั้นหนึ่ง นึกภาพออกไหม ถามว่าล้ำไหม ก็ล้ำ มันก็อยู่ในส่วนของ อะไรอะ คนที่เข้าใจในภาษาภาพนั้น ถึงจะเข้าใจเราคนธรรมดาจะไม่รู้ภาพอะไร เราก็ไม่ได้เสพศิลปะเป็น <laughs> เป็นชีวิตจิตใจนึกว่าก็จะจะอาจจะไม่เข้าใจคนที่วาดด้วยสามหกเก้าอะไรเงี้ย นี่คือความต่างนะ อธิบายให้ฟังให้เฉย แต่คราวนี้เราจะไปพูดถึงเรื่องของเชิงศิลปะมากเกินไปเดี๋ยวจะไม่เข้าใจ พูดถึงเชิงการตัดสินใจของคนเลขเนี่ย ว่า แบบไหนมันดูโอเคสำหรับผมผมว่าการตัดสินใจของคนสามสองเก้าเนี่ย ดูโอเค เพราะว่าหนึ่งเขาใส่ใจคนรอบข้างด้วย ส่วนหนึ่งแม้เขาจะมีความจินตนาการที่เขากว้างไกลอะไรก็ตามแต่จินตนาการนั้นมักจะแฝงไปด้วย ผู้คน ความคิดที่เออจะตอบโจทย์คนได้ยังไง อืม นะครับไอเดียเขามักจะ เอ่อถ้าเกิดว่าขายของก็จะประมาณว่า เราจะทำยังไงให้ผู้บริโภคเนี่ยชื่นชอบสินค้าของเรา ประมาณเนี้ย เขาจะไม่แบบว่าทำให้ต่างไปเลย ถ้ายิ่งต่างคนอาจจะสนใจในความต่างก็ได้อะไรเงี้ยคือคิดเข้าข้างตัวเองไม่ใช่เขาไม่ใช่คนคิดเข้าข้างตัวเองแบบนั้น นะครับ แล้วตำแหน่งสุดท้ายเป็นเลขเก้าเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำเนี่ยคือลุย ลุยทำแบบให้คนอื่นเห็นเลยว่าเฮ้ย เตรียมตัวมาอย่างนี้แล้วมันต้องลุยแล้วมันต้องทำแล้ว มันหยุดนิ่งไม่ได้มันต้องเคลื่อนที่มันต้องไปเรื่อยๆเป็นคนที่เหมือนคิดแล้วทำได้ตลอดนะครับคิดแล้วทำจินตนาการอะไรมาก็ลงมือทำ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคือข้อด้อยมันอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับมีเหนื่อยหน่อยเพราะว่าอยู่นิ่งๆไม่ค่อยได้ <laughs> คิดแล้วก็ต้องได้ทำเลยต้องลงมือต้องทำอะไรนู่นนี่นั่นอยู่ตลอดเวลา ก็นี่แหละครับที่ผมว่า ไอเดียของผู้ปราดเปรียวข้อดีคือมันมี ความเป็นเข้าอกเข้าใจคนอื่นนะครับแต่ข้อด้อยก็แน่นอนแหละมันอาจจะต้องแบกรับความรู้สึกของคนอื่นไปด้วยว่า เออ เราไอเดียของเราเนี่ยมันจะตอบโจทย์คนส่วนใหญ่ได้ไหม ถ้าตอบได้โอเค ผมว่าคือถ้ามันตอบได้เขาก็เขาก็พึงใจไงแต่มันตอบไม่ได้เขาต้องไปนั่งคิดใหม่ว่า เอ้ยไอ้ข้อนี้ตีไม่แตก ยังไม่ถึงคนเดี๋ยวไปคิดใหม่อะไรเงี้ย เนี่ยครับ ก็คนเลขเก้าสามสองเก้าก็จะประมาณนี้ นะก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นของท่านใดหรือว่าท่านใดมีเลขที่ใกล้เคียงกับเลขกลุ่มนี้ก็ก็ลองพิจารณาดูนะครับแต่จริงๆแล้ว เลขสี่ตัวมันจะไม่มีการใกล้เคียงกัน แล้วนะ เพราะผมจะมองที่ตำแหน่งเป็นหลักนะครับซึ่ง มันก็ผมก็จะคือส่วนใหญ่ถ้าใครไม่ได้เรียนมาฟังก็อาจจะรู้สึกเอ้ยมันได้อะไรเยอะขึ้นนะแต่ถ้าเป็นคนที่เรียนก็ยิ่งตอบโจทย์เลยอ๋อมันอย่างนี้นี่เองอะไรประมาณนี้ อืมนะครับ แต่ถ้าใครอยากรู้ที่มาที่ไปอ๋อมันตำแหน่งนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยว่ากัน นะ <laughs> ค่อยมาเรียนกันนะครับอ่ะ อีกสองเรื่องลืมลืมเรื่องความรักอืม ถ้าเป็นบุคลิกให้ผ่านส่วนตัวผมให้ผ่านแต่เรื่องของอารมณ์เมื่อกี้ก็ลองคิดดูว่า เขาเป็นคนค่อนข้างโรแมนติกนะดูแลคุณเอาใจใส่ดีแต่ก็จะมีความแบบ เป็นตัวเองตัวเองหน่อย ติดติดนิดนึงอาจจะมีพ่อแง่แม่งอนบ้างอะไรอย่างเงี้ยพอให้เป็นกระแส นึกออกไหม คือถ้าเราเข้าใจกันและกันมันก็จะโอเคแต่ถ้า ถ้าแบบคนแบบเขาเป็นคนตรงๆเหมือนกันนะตรงๆแต่ก็คือมีมีความมีพ่อแง่แม่งอนหน่อยอะไรเงี้ย ก็มีความ เป็นตัวเองนิดนิดนึงอะถ้าเข้าใจแต่เขาไม่ได้รุนแต่เขาไม่ได้รุนแรงขนาดที่แบบว่า เอ่อไม่สนใจคนอื่นเลย คือเขาสนใจแหละเขาถึงทำประมาณนี้เขาสนใจเราแหละสมมติว่าเป็นคู่กันนะเขาสนใจเราถึงทำแต่ก็จะมีเรื่องของอารมณ์แบบ ความเป็นตัวเองสูงๆเอาแต่ใจหน่อยๆอยากแค่ได้อยากทำสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยช่วยฉันหน่อยทำให้ฉันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมีงองแงงบ้างอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่เราชอบนะแต่เวลาที่ดีๆเนี่ยเขาโรแมนติกเลยล่ะนะครับเขาโรแมนติกเขา แบบทำให้เราเต็มที่นะครับ อารมณ์อาจจะขึ้นขึ้นลงๆนิดนึงนะเรื่องความรักก็ ก็ก็ประมาณนี้ <laughs> นะครับ แล้วแต่คนชอบนะแต่เรื่องบุคลิกภายนอกอะไรดูผมส่วนตัวผมชอบว่าเออมันดูดึงดูดระดับหนึ่งนะส่วนเรื่องการเงินอืม หาเงินเก่งนะเก่งระดับหนึ่งเลยนะอาจจะไม่ได้เก่งจ๋ามากแต่ก็ถ้ามีช่องทางให้ทำเขาก็ทำได้เรื่อยๆเพราะเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะ ขยันอยากทำนู่นทำนี่นั่นอยู่เหมือนกันนะครับพอเขาได้งานได้อะไรเขาก็เต็มที่กับตัวงานนะครับบางคนอาจจะตีความแบบว่าโอ้ยพวกนี้มันมีเลขเลขสองเก้ามันเป็นเลขของศิลปินมันติดมากอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็ไม่อยากทำงาน ก็จากที่ผมเล่าให้ฟัง ที่ผมเรียงตามตำแหน่งให้ดูเมื่อกี้นะครับเรียงตามไล่ๆมาเนี่ย ก็ไม่ขนาดนั้นไง เราชอบไปตีเอาคำสั้นๆว่าเลขนี้ต้องเป็นอารมณ์ศิลปินอะไรเงี้ย คือเขาอาจจะมีจินตนาการก็จริงแต่เขาก็ไม่ใช่ว่าจะจำเป็นจะต้อง ติดแบบศิลปินเราจะเอาภาพของศิลปินติดๆมาใส่คำทำนายไม่ได้นะเราต้องเอาแนวทางของเลขในการในการดูด้วยว่าเออมันออกไปทางไหนนะ จะบอกว่าคนมีเลขนี้ต้องเป็นศิลปินอย่างเดียวไม่ได้เหมือนที่เราเหมือนที่เราไปพูดว่า คนมีเลขนี้ต้องเป็นนักเรียนคนมีเลขนี้ต้องเป็นพระต้องเป็นแพทย์ต้องเป็นหมอต้องเป็นพยาบาล ต้องเป็นตำรวจทหาร อ่าอย่างนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ มันสามารถตีความได้หลายอย่างนะครับ อ่ะเรื่องการเงินอ๋อลืมไปอีกนิดนึงเรื่องจัดการการเงินก็ระดับหนึ่งครับ ถ้าเรื่องการเงินผมมองกลางๆแล้วกันภาพรวมผมให้สักหกแล้วกันเต็มสิบนะภาพรวมนะ ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายออกรับเข้าจ่ายออกอะไรเงี้ยประมาณหกแล้วกันอาจจะไม่โดดเด่นมากแต่คือก็หาเงินได้ ไม่ได้แย่นะครับไม่ได้แย่ โอเค นี่คือภาพรวมของเลขกลุ่มนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจเรื่องอ่าเรียกว่า สนใจเลขไหนนะครับก็ขอเข้ามาได้นะครับแต่คิวยาวนะครับตอนนี้ก็น่าจะมิถุนาได้หมดไปแล้ว กรกฎา ใกล้จะหมดละ <laughs> นี่คือคิวยาวถึงนู่นจริงๆนะ เป็นอีกสองร้อยกลุ่มอะ ซึ่งมันสามารถขอสลับกันได้ไงปกติถ้าเป็นเลขสามตัวมันขอแค่ตัวเดียวแล้วมันสลับกันให้ใช่ไหมเพราะว่าผมมองว่าไอ้สามตัวมันใกล้นิดเดียวมันสามารถสลับได้เลยแต่ถ้าเป็นสี่ตัวเนี่ยไม่ได้มันสลับปุ๊บมัน อ่านไม่ได้เลย <laughs> มันไม่ได้ใกล้เคียงนะครับ แต่ถ้าสามตัวมันยังพอใกล้เคียงอยู่นะ สี่ตัวนี้ไม่ได้สลับปุ๊บก็เปลี่ยนเลยก็เป็นกลุ่มใหม่ไปเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามทาง Channel YouTube ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับ คุณยาย่าเนี่ยมาทุกวัน <laughs> ช่วงนี้นะคุณยาย่ามาทุกวันก็ขอบคุณมากครับ อยู่ในชั้นเรียนส่วน ทาง Channel YouTube ก็ ดูกันทุกวันเหมือนกันวันหนึ่งผมว่าได้สอง สองสามร้อยวิวอ่ะผมก็ดีใจนะว่าเออหือมีคนดูของเราเยอะเหมือนกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ห้องช่องครูเอกนะครับ ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันฝากดูเยอะๆนะครับไม่เปิดทิ้งไว้ไม่ดูก็ได้ครับผมได้ชั่วโมงในการดู <laughs> นะครับก็ขอบคุณทุกท่านแล้วเจอกันพรุ่งนี้นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสำหรับชั้นเรียนนะครับแล้วก็ เจ็ดนาฬิกา เจ็ดโมงเช้านะครับของ อ่า Channel YouTube แล้วก็ทางเพจนะครับ แล้วพบกันในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ